กดเข้าไปตีต่อ อ่าเห็นไหม damage เขาแรงนะครับ ไม่ต้องกลัว ร้านจุนบิโกช็อปรับเติมเกมถูกกว่าเติมเอง ใครอยากได้ skin สวยๆ โปเกมอนครบๆ ต้องมาเติมที่นี่เลย รับประกันความปลอดภัย ด้วยเครดิตเติมเกมมากกว่า สอง ปี ยอดเติมหลักแสนทุกวัน นอกจาก Pokemon Unite แล้วยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ลองดูข้างล่างได้เลยครับ รวมแพ็กเติมเงิน Pokemon Unite นะครับ ใครยังมีคูณ สอง อยู่นะครับ ถ้าหากว่าเติมตอนนี้จะได้เพชรแบบคูณ สอง ไปด้วยนะครับ ได้รับกันไปแบบอิ่มๆกันเลยทีเดียว สวัสดีเพื่อนๆ แฟนๆ Pokemon Unite ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นไคริกี้นะครับมาแชมป์นะครับหรือว่าเขาเรียกกันพี่โตนะฮะวันนี้นะครับผมจะมาสอนเล่นไคริกี้นะครับในสายที่อยู่ในป่านะครับเดี๋ยวจะมาบอกข้อดีข้อเสียนะครับว่าวิธีการเล่นสายนี้เนี่ยมันมีข้อดียังไงข้อเสียยังไงนะครับสายนี้นะครับเหมาะกับทีมที่มีเพื่อนที่อยู่ในเลนนะครับที่ทำ damage ได้หนักๆนะครับแต่ว่าไม่มี skill ในการเปิดจังหวะอะไรแบบนี้นะครับอย่างเช่นฟูชิกิบานะนะครับหรือว่าลิซาดอนนะครับถ้าหากว่ามีเพื่อนที่ชอบเล่นตัวเหล่านี้นะครับอยู่ในเลนนะครับหรือว่าพวกกระต่ายไฟเอสเบิร์นนะครับหรือว่าเจ้าเก็กโคงะก็ได้นะครับกบน้ำนะฮะกบนินจานะครับพวกที่ทำ damage ได้แรงๆนะครับแต่ว่าไม่มี stun ไม่มี slow อะไรแบบนี้นะครับ ให้เจ้าไคริกี้สายที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้ช่วยได้นะครับข้อดีของมันก็คือมันสามารถ stun ศัตรูได้นะครับและมันสามารถที่จะ burst damage นะครับทำ damage ขึ้นมาในระยะสั้นๆได้รุนแรงนะครับเมื่อมันเปิดจังหวะแล้วเพื่อนก็สามารถที่จะปิด damage ให้ได้ทันทีนะครับปิด kill ไปเลยนะครับทำไมเขาถึงสามารถทำได้แบบนั้นนะครับเราลองไปดู item กันครับ ไคริกี้สายนี้นะครับจะติด item สามอย่างคือ Buddy Barrier นะครับอ่าอย่างที่รู้กัน Buddy Barrier นี่ของดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็มี item ที่เพิ่มเข้ามานะครับใน patch ก่อนหน้านี้นะครับก็คือ Razor Claw นั่นเองนะครับ item นี้เป็น item ที่เหมาะกับไคริกี้มากเลยนะครับนั่นก็คือว่าถ้าหากว่าเขาใช้ skill แล้วนะครับการโจมตีปกติครั้งต่อไปของเขานะครับจะได้ damage เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าหากว่ามี Attack สูงเนี่ย damage ที่ได้เพิ่มขึ้นก็จะมากขึ้นตามไปด้วยนะครับแล้วเจ้าไคริกี้เนี่ยเป็นตัวละครที่มี Attack ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับแล้วก็ถ้าหากว่า item นี้นะครับติดให้กับโปเกมอนที่เป็นสายระยะประชิดนะครับผมเขาจะตีศัตรูแล้วติด slow ด้วยซึ่งแน่นอนครับว่าไคริกี้เนี่ยมันเป็นระยะประชิดนะครับต่อยกันรุ่นๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นตีธรรมดาไปนะครับได้ slow ศัตรูด้วยนะครับ item อีกชิ้นหนึ่งก็ติด Muscle Band ครับเพื่อที่จะเคลียร์ป่าให้ได้ไวนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวิธีการเล่นอะไรมันเป็นยังไงนะครับเรื่องของวิธีคิดวิธีเข้านะครับการทำจังหวะให้เพื่อนทำยังไงไปดูกันในเกมการเล่นจริงนะครับเอาละเริ่มแล้วนะครับ ไปเข้าป่าครับผมมาถึงให้อัพคาราเต้ช็อปนะครับ นี่ มันจะ burst เร็วนะครับ ต่อย นี่ครับ ใช้ skill เสร็จนะฮะ ให้รีบตีธรรมดาครับผม อ่ะ ใช้ skill ตีธรรมดา แล้วใช้ skill นะครับ มันจะเคลียร์ไวมากๆนะฮะ ตีแล้วใช้ skill แล้วตีนะฮะ อ่า แล้วกดใช้ skill แล้วตีต่อ นี่ครับ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ วินะครับ เคลียร์สองหลุมตรงนี้เสร็จนะครับ อ่า เก้า นาที ยี่สิบ วินะครับ ก่อนจะหมด หนึ่ง นาทีแรกนะครับ เราจะแปลงร่างแล้วนะครับ อย่างเร็วเลย นี่ตีเข้าไป แต่ว่าหลุมนี้นะครับ ผมจะไม่ใช้ Bulk Up นะครับ ผมจะเก็บ skill ไว้รอใช้ Dynamic Punch นะครับ เผื่อมัน cooldown ไม่ทันนะครับ จังหวะที่เพื่อนอยู่ใกล้ๆนะฮะ โดดเข้าไป ตุ้ม โอ้โห ไม่โดน <laughs> แต่เห็นไหม damage ผมจะแรงนะครับ หลังใช้ skill อ่า โอเค ตีธรรมดานะครับ ใช้ skill ตีธรรมดานะครับ มันจะทำ damage ได้ดีมากๆนะครับ เรียบร้อย อืม เห็นไหมโอ้โห เกือบครึ่งหลอดนะครับ อย่างที่บอกนะครับ มันชุดเดียวนะ จะเห็นว่าพอหมดชุดปุ๊บ ผมจะ damage จะ drop ลงไปชัดเจนนะครับ แล้วได้แค่วิ่งไล่ตีธรรมดา นี่คือข้อเสียของมันนะครับ อืม โอ้ ศัตรู เจ้ากระต่ายน้อย สวัสดีจ้า อืม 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 มา นี่หมดชุดละหนีเลยครับ ถึงกล้ามพี่เขาจะใหญ่นะครับ แต่ต้องอย่าลืมว่าเขาเป็นตัวที่เข้าชุดเดียวแล้วออกนะครับ อ่ะ ถ้าไม่ได้นะครับ ออกเลยครับ กลับไปเก็บโปเกมอนในป่าเราอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับนี่ แล้วก็ปกติแล้วนะครับ ให้ใช้ Dynamic Punch ก่อนนะครับ เพราะจริงๆแล้วหลังจากใช้ Dynamic Punch นะครับ เราจะตีแรงขึ้น อ่ะ นี่จะมีไฟขึ้นที่เท้านะครับ เห็นไฟที่เท้าไหมเนี่ย เออ มันมาจาก Dynamic Punch นะครับ เดี๋ยวผมขึ้น โอ้ ไม่ไม่ไม่ผมต้องลงล่าง เต่าจะเกิด โอ้ sorry มัวแต่สอน โดด ตึ้ม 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 อ่ะ ถ้าไม่ได้ถอย ถอยเลยครับ เรามีเพื่อนอยู่ให้เพื่อนทำ damage ได้ โอ้โห คาริโอนี่แม่ง ยังไงก็เป็น top tier ฮะ ลูคาริโอนี่คือเก่งสุดๆจริงๆครับ เอ ulti เขาจะเป็นท่า buff นะฮะ จริงๆแล้วกด ulti แล้วขู่ศัตรูก่อนก็ได้นะ มันกดสองจังหวะนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูฮะ กดแล้ว กดแล้ว Dynamic Punch ก่อนก็ได้นะครับผม แล้วก็ค่อยโดดเข้าไปตีต่อ เห็นไหม damage เขาแรงนะครับ ไม่ต้องกลัว เออโอหลบได้อย่างสวยเลยครับ ไม่ต้องกลัวสิเพื่อน แม่นาย โอเคแจ๋ว ชุดเดียวแล้วออกนะครับอย่าลืม ต้องตั้งสติ นะครับมันไม่ใช่ตัว top tier นะฮะตัวนี้แต่เป็นตัวที่เล่นสนุก นะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกนะครับว่า ถ้าหากว่าทีมเรานะครับขาดตัวเป็นไงตัว burst damage ตัวเปิดจังหวะนะครับอันนี้เป็นตัวเลือกที่โอเคอยู่นะครับ เล่นเป็นชุดนะฮะ เห็นกล้ามกล้ามแบบนี้พี่เขาไม่ได้แบบ สามารถยืนในไฟได้ตลอดเวลานะครับสายนี้นะครับ โอเคฟุกิบานะ เป็นตัวที่เราค่อนข้างเสียเปรียบนะถ้าเป็นสายดูดเลือดนะครับ เพราะว่า ไคริกี้จะเป็นตัวที่เล่นชุดเดียวนะ อ่า เห็นไหม เห็นไหมพอเขาพอเขาหมดชุดแล้วนะครับเขาทำได้แค่ วิ่งไล่ต่อยธรรมดาไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือข้อเสียหลักๆของเขาเลย นะฮะ อันติหลังจากใช้แล้ว นะครับยังไม่ต้องรีบกดก็ได้นะบับมันทิ้งไว้ก่อนนะฮะ พอหาจังหวะ พอมี skill แล้วเขาจะเก่ง นะครับ โชว์เรียบร้อยผมกลับไปเติมเลือดก่อนแล้วก็เอ๊ะถ้าเพื่อนเข้าใจเรานะ เราพร้อมที่จะสู้นะโอ้ไม่ไหวสามต่อสอง เออ ลงมาเต่าจะได้ไหมเพื่อนๆ <laughs> ทำไม rank master มันยังไม่เอาเต่ากันอีกเหรอ ยังไม่เข้าใจกันอีกเหรอว่าเต่านี่มันพลาดไม่ได้ ไม่ได้มีฟุกิบานะอยู่นะครับผม ไม่สามารถเข้าได้ครับ เรียกเพื่อนก่อนนะ เรียกเพื่อนก่อน ไม่จำเป็นต้องรีบเข้าครับอืม โอเค ผมไม่ฝืนนะตัวนี้เล่นต้องตั้งสตินะครับอย่าไปฝืน โอเค ค่อยๆครับหาจังหวะเอา เป็นตัวที่เน้นเรื่องจังหวะมากๆเลยครับตัวนี้ กลับบ้านก่อนนะครับ เขาเอาเลยเหรอ คนเราน้อยกว่านะเนี่ย โอเคได้ก็ได้วะมา ดีว่าผมสตันไว้ได้นะ <laughs> ไม่ไม่แย่เหมือนกันนะครับเนี่ย เอ่อ Dynamic Punch ข้าม terrain ได้นะครับโดดข้ามไปนี่ฮะ อ่ะ เออจังหวะดีก็ต่อยเลยครับ ตอนที่อยู่ในบับแบบนี้เราตีแรงนะครับ อืม ต่อยทีเป็นข้อนะครับหลังจากใช้ skill ถ้าเป็นทีมห้าคนนะครับ ถ้าเป็นทีมห้าคนไคริกี้สายนี้นะครับ จะเล่นได้ดีกว่านะครับ อันนี้เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่ ผมก็ไปเล่นมานะ ตำแหน่งเดียวกันเล่นเหมือนกันนะครับ อ่า ถ้าเห็นว่าเพื่อนอยู่นะครับ เปิดให้เพื่อนได้เลยนะครับ เพราะว่าหน้าที่เราคือเป็นตัวเปิดจังหวะนะครับ มี stun นี่ฮะ แล้วก็ใช้เป็นชุดนะครับ พยายามใช้ Dynamic Punch ก่อน ใช้ Close Combat นะครับ ใช้ skill สองก่อน ใช้ skill หนึ่งนะครับ เพราะใช้ skill สองเราจะตีแรงขึ้นนะครับ รอให้ skill พร้อมครับ หาจังหวะโดดเข้าไปครับ ทำจังหวะให้เพื่อนนะฮะ stun ได้หนึ่งวินะครับ บวกกับ damage ที่เรา burst ไปอีกนะครับ ยังไงพวกตัว carry ก็ไม่รอดฮะ พอเป็นร่างสามแล้วนี่วิ่งไล่ได้เลยนะ นี่ฮะ เห็นเขาอยู่ ชุดเดียวครับ พวกกบพวกกระต่ายนะครับ ถ้าหากว่าโดน combo ของเราเข้าไปนะฮะ Dynamic Punch ตีธรรมดา Close Combat นะครับ เลือด จะเหลือนิดเดียวครับ โอ้อันนี้เขา ใช้ฟีนหลบไปได้นะฮะ งั้นถอยก่อนครับ อย่าลืมครับ เราใช้ skill เสร็จแล้วไม่ฝืนนะฮะ เนื่องจากว่าเราจะอ่อนมากๆครับ ตอนที่ไม่มี skill นะครับ นี่เป็นข้อเสียหลักของเขานะครับ ใน fight Thunder แบบนี้นะฮะ ulti ของเราเนี่ยใช้กดดันคู่ต่อสู้ได้นะครับ มันเป็น buff นะฮะ กดแล้ว กดแล้วได้พลังโจมตีได้ความถึก นะครับ แล้วกดอีกทีนะครับ ก็เป็นการ ปล่อยหมัดชุดออกไปนะครับ แทบจะเหมือนกับ Close Combat เลยนะ แทบจะไม่ต่างเลยนะครับ โอเค ได้ไปสองตัวครับ บางทีถ้าเราเห็นหน้าศัตรูเนี่ย ตอนที่มี ulti นะครับ ใน fight จังหวะสำคัญสำคัญ กด ulti ขู่เขาได้เลยนะครับ ยังไม่ต้องกดครั้งที่สองเพื่อที่จะต่อยนะ อ่า นี่ผมแอบมา dunk ครับ แล้วค่อยโดดกลับไป พอดีดูใน map แล้วศัตรูยังไม่ได้เปิดอยู่นะ แอบไป dunk ทำคะแนนก่อน แล้วค่อยกลับไปฮะ กลับไปแบบนี้ พวก นี่ครับ เมื่อกี้ผม Dynamic Punch แล้วต่อยไป cri ด้วยนะ โดนไปพันหนึ่งนะครับ แล้วก็รัวหมัดชุดเข้าไปอีกนะ ศัตรูตายสี่แบบนี้ค่อนข้าง ชัวร์ Thunder นะครับ ก็เอาเลยครับ เรียบร้อย ตานี้ถือว่า มาได้สวยทีเดียวนะครับ จริงๆไม่ต้องสู้แล้วครับ วิ่งไป วิ่งไปทำคะแนนดีกว่านะฮะ มีห้าสิบนะครับ ก็ ดังเลยฮะ อัดเข้าไป สายนี้ไม่มี score shield นะครับ เพราะฉะนั้นตั้งสติให้ดีช่วงทำคะแนนนะครับ ไม่ได้ก็คือไม่ได้เนอะอ่ะอันนี้เหลือหนึ่งวิครับ เข้าไปยัดเข้าไปอีกยี่สิบนะครับ เป็นคนที่โลภมาก อ่า นี่ครับ หนึ่งชุดในช่วงท้ายนะครับ แรงมากนะครับ นี่หมัดสุดท้ายนะ เห็นหมัดสุดท้ายไหมหมัดสุดท้ายจะแรงเป็นพิเศษนะครับผม อ่า เรียบร้อยครับชนะไป เอ ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบไคริกี้นะครับ ขอแนะนำฮะสายนี้เลยครับ นี่ ทำคะแนนได้นะครับเปิดจังหวะได้ เค โอ ศัตรูก็ได้นะครับ